เช้าสดใสวันหนึ่งนางเม่นซักเสื้อผ้าเสร็จแล้วส่วนนายเม่น กำลังจะไปเดินออกกำลังกายใช่ไหมฝากเก็บผลไม้มาด้วยนะ
ตกลงจ้ะ
ป่าที่มีผลไม้อยู่อีกด้านหนึ่งของเนินเขาที่นั่นนายเม่นพบกระต่ายจอมโอ้อวด
สวัสดีนายเม่น เดินเล่นละ
ใช่ เธอก็มาเดินออกกำลังเหมือนกันเหรอ
ฉันเหรอเฮ้ยเรื่องออกกำลังน่ะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่หรอกกระต่ายน่ะมีขาหลังที่แข็งแรงทรงพลังตั้งแต่เกิดแล้วจะวิ่งจะเดินเต้นรำกระโดดเก่งไปหมดทุกอย่างแหละ <laughs> สัตว์ที่ขาโก่งขาสั้นต้องหมั่นเดินออกกำลังสินะ
เธอ เธอพูดถึงฉันน่ะเหรอ
เฮ้ย ขาสั้นๆของนายเม่นน่ะวิ่งบ่อยๆอาจจะแข็งแรงขึ้นมาวิ่งกับฉันไหมอะ
เออ
นะวิ่งแข่งกันเลยสนุกดี
วิ่งแข่ง
เออท้าทายตื่นเต้น แต่ไม่ต้องเสียใจนะถ้าฉันเร็วกว่าเธอสามเท่าอ่ะ
งั้นก็ได้ มาแข่งกัน
นายเม่นรับคำท้าทั้งที่รู้ว่าเขาไม่มีทางวิ่งเร็วกว่ากระต่ายแต่เขากำลังคิดอะไรอยู่นะ
เจ้ากระต่ายตัวนี้ชอบหัวเราะความด้อยของคนอื่น เฮ้อ ทำให้เราคิดอยากชนะการวิ่งแข่งครั้งนี้ซะแล้วสิ
นายเม่นรู้อยู่แก่ใจว่ากระต่ายวิ่งเร็วราวลมกรด เม่นอย่างเขาเทียบไม่ติดแต่เมื่อเขาเหลือบเห็นราวตากเสื้อผ้านายเม่นก็ได้ความคิด
ฉันรับคำท้าของกระต่ายมาแล้ว จะขอให้เธอช่วยด้วย
ช่วยยังไงเหรอจ๊ะ
ฮึบ เธอตัดเย็บชุดแบบที่ฉันใส่ให้เหมือนกันอีกหนึ่งชุดนะ
เอ๊ะจะตัดเหมือนกันไปทำไมล่ะ ในการแข่งขันทั้งสองขอให้ปู่กาเป็นกรรมการ
กระต่ายและเม่นจะออกวิ่งไปตามร่องแนวต้นไม้นี้ วิ่งไปจนสุดแนวต้นไม้และวิ่งกลับ วิ่งไปและกลับ ไปกลับทั้งหมดสามเที่ยว
เธอพร้อมไหม
พร้อมแล้วจ้ะ เอ๊ะอะไรกันนี่ นายเม่นสองตัวเหรอ เมื่อการแข่งขันเริ่มต้นกระต่ายจอมโอ้อวดและเม่นออกวิ่งพร้อมกันไปยังสุดแนวที่กำหนด แต่พอกระต่ายจะถึงจุดวกกลับเขาเห็นนายเม่นโผล่ขึ้นมาที่นั่นแล้วกระต่ายถึงกับผงะ กระต่ายวิ่งวกไปทางเดิมเพื่อวิ่งรอบที่สอง กระต่ายวิ่งกลับไปเพื่อเริ่มวิ่งเที่ยวที่สอง แล้วเขาก็เห็นนายเม่นไปถึงที่นั่นก่อนอีกแล้ว
เว้อได้ไงเนี่ยทำไมถึงวิ่งเร็วอย่างนี้
กากากา เอ๊ะแปลกๆนะ
ปู่กาสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติบางอย่าง กระต่ายวิ่งเหนื่อยหอบแต่ไม่สามารถเอาชนะนายเม่นซึ่งไปถึงเส้นชัยหลังจากวิ่งครบสามรอบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมนายแม่นมาถึงก่อนทุกครั้งเลยอะโอ้โอ้ยโอ้ยเหนื่อยแทบขาดใจโอ้ย
ในที่สุดกระต่ายจอมโอ้อวดก็เอาชนะเม่นธรรมดาธรรมดาขาสั้นอย่างฉันไม่ได้
แต่เดี๋ยวก่อนการแข่งขันนี้ถือเป็นโมฆะ
ฮะ
ที่ปู่กาตัดสินเช่นนี้เพราะมีการเล่นตุกติก นางเม่นออกมาสิ นี่คือแผนการของนายเม่น นางเม่นปลอมตัวเป็นนายเม่นเพราะเม่นหน้าตาเหมือนกันหมดจนดูไม่ออกว่าตัวไหนเป็นตัวไหน
อย่างนี้นี่เองกระต่ายวิ่งไปจนถึงจุดวกกลับนางเม่นก็โผล่ขึ้นมาวิ่งกลับไปนายเม่นก็โผล่กระต่ายก็งงวิ่งเร็วแค่ไหนเม่นก็ถึงก่อนทุกที นายเม่นนี่หลอกกันนี่นา
ขอโทษขอโทษทุกๆคนนะที่ใช้วิธีโกง คือเม่นไม่ได้อยากเอาชนะแต่อยากให้บทเรียนกระต่ายนะ
แต่เป็นวิธีที่หลานเม่นไม่ควรทำนะ ส่วนหลานกระต่ายวิ่งเร็วเป็นคุณสมบัติที่ดี ใช้ความสามารถนี้ให้เป็นประโยชน์ไม่ดูถูกเปรียบเทียบกับเพื่อนๆ ความสามารถและรูปร่างลักษณะ ไม่ได้สำคัญนะ อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเถอะ
จริงค่ะปู่กา
ขอบคุณครับปูกา
เม่นเห็นว่าวันนี้เป็นวันที่ดีขอเชิญกินอาหารร่วมกันเพื่อมิตรภาพยั่งยืนตลอดไป
ยินดีเลยเพื่อนเม่น
<laughs> ไปกันเลย